สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเจ๊หวานซอยเก้านะ วันนี้ก็มีคลิป สูตรมาแบ่งปันกันอีกแล้วนะ สูตรวันนี้ก็จะเป็นรูด สิบเก้า ประตูนะคะ บนล่างใช้ได้ทุกห้องนะ อันนี้ย้ำว่าใช้ได้ทุกห้องเลยนะคะ เมื่อ วันก่อนนะมี เพื่อนๆทักเข้ามาในไลน์บอกว่าสูตรจับวินบนดีมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกห้องจริงๆ เพราะว่าเพื่อนๆนำเอาไปใช้กับห้องอื่นๆที่ไม่ใช่ตามใจเบ็ดนะคะ เขาก็ลองไปใช้ดู ก็สามารถเล่นได้นะคะ สูตรเข้าดีกันเลย เขาก็ฝากขอบคุณมาแล้วทางนี้แอดหวานก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้แบ่งปันสูตรให้เพื่อนๆได้ไปใช้กันนะคะ อ่ะสำหรับสูตรวันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะอ่ะนำสองตัวล่างบวกกันนะคะ ยึดผลลัพธ์ตัวสุดท้าย นับเพิ่มขึ้นหนึ่งหลักนะอ่ะย้ำอีกรอบนะ หรือว่าง่ายๆก็นำสองตัวล่างมาบวกกันนะคะ แล้วก็เอาตัวละ ตัวสุดท้ายมันปัดขึ้นหนึ่งหลักนะ อย่างเช่นหนึ่งบวกเก้าได้สิบนะคะ ก็เราก็จะใช้เลขศูนย์เนาะ มาปัดขึ้นหนึ่งหลักก็เป็นหนึ่งอยู่ดี <laughs> นะ โอเคนะคะ ก็มาดูตัวอย่างกันนะ ตัวอย่างวันนี้ได้ยกตัวอย่างของวันของยี่กีหนึ่งสองสามของตามใจเบ็ดนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใครที่โดนหวยไทยกินมาก็ มาลงกับยี่กี่ก็ได้นะคะ <laughs> ยังเข้าอ๋อแล้วก็ขอฝากกลุ่มนะคะ กลุ่มหวยแนวทางฟรีนะ กลุ่มแนวทางฟรี ไม่ว่าจะเป็นหวยไทย หวยลาว หวยฮานอยนะคะ และมีกลุ่มวางเลขให้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ มีแอดวางเลขให้ถึงดึกเลยนะคะ ใครสะดวกเล่นรอบไหนก็ มีแอดมินวางตลอดทุกชั่วโมงเลยนะคะ เข้าเข้ากลุ่มฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่ได้ตลอดชีพเลยนะคะ เพียงแค่สมัครสมาชิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ปักไว้ใต้คลิปนะ หรือว่าตรงคอมเมนต์ก็มีนะคะ สมัครเสร็จแล้วทำยังไงส่ง user มาที่ ไลน์ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ นะคะ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ เดี๋ยวขึ้นตรงหน้าจอไว้ให้นะคะ หรือว่าใครสะดวกคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะ แอดจะทิ้งไว้ ลิงก์สมัครกับลิงก์ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้อยู่ว่าตัวไหนลิงก์สมัครตัวไหนลิงก์ไลน์นะคะ ใครสมัคร ใครสะดวกคลิกตรงไหนก็คลิกได้เลยนะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ อยู่ฟรีเข้าฟรีอยู่ได้ตลอดชีพด้วยนะคะอ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ ขายของเสร็จแล้ว <laughs> มา สามสองสองนะอ่ะยกตัวอย่างมารอบที่สามสิบเก้านะคะ ไม่ได้โมขึ้นมาเองนะ สามารถย้อนกลับไปดูใน หน้าเว็บได้เลยนะคะหนึ่งสองสามยี่กี่หนึ่งสองสามของตามใจเบ็ดเนาะ สามสามสองกับหกแปดนะคะ เราจะเอาสองตัวล่างมาบวกกันนะ เอาสองตัวล่างมาบวกกัน เท่ากับหกกับแปดนะคะหกบวกแปดได้เท่าไหร่ <coughs> ขอไว้ค่ะเมื่อกี้นะ ได้สิบสี่นะคะ หกบวกแปดได้สิบสี่เราจะใช้เลข สี่นะคะมา ยึดไว้ทีนี้เราบอกให้เพิ่มขึ้นหนึ่งหลักนะคะเพิ่มขึ้นหนึ่งหลักทำยังไงก็ปัดไปเลยค่ะ ปัดเป็นห้านะคะ ปัดเป็นห้า ก็ใช้สี่กับห้านำไปรูดนะคะแล้วมาดูรอบต่อไป รอบต่อมาค่ะออกห้าห้าหกกับสองแปดห้าหกกับสองแปดเข้าไหมคะเข้าเลขห้าเนาะ เข้าเลขห้าของเรานะคะตัวนี้ ห้าบนรูดบนล่างนะคะ นี่เข้าเลขห้าอ่า ต่อไปนะคะสองกับแปดบวกกันได้ศูนย์ ได้สิบนะใช้เลขศูนย์นะ เลขศูนย์ปัดขึ้นไปอีกหนึ่งหลักเป็นหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะคะก็มาดูรอบต่อมา รอบต่อมาเข้าไหมคะเข้าเลข หนึ่งนะคะเข้าเลขหนึ่ง อ่า อย่าลืมเทสสูตรก่อนใช้นะคะก่อนที่จะใช้สูตรใดๆทั้งสิ้นนะเนื่องจากตัวแรกเว้ยตัวเลขนะคะขอไปตัวแรกก็สัตัวเลขนะคะมีความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลาคลาดเคลื่อนได้ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราจะปรับสูตรกันไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราเล่นนะเราจะสังเกตเวลาเล่นก็สังเกตตัวเลขกันไปด้วยนะคะ อ่ะต่อมานะคะสองกับเก้าค่ะสองกับเก้าบวกกันได้สิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งนะ หนึ่งปัดขึ้นอีกหนึ่งหลักเป็นสองก็มาดูรอบนี้นะรอบนี้ออกอะไรเอ่ยออกสี่ สอง ห้ากับห้า เก้าเข้าไหมคะเข้าเลขสองของเรา นะ เข้าเลขสองตรงนี้ ต่อไปนะคะห้ากับเก้าบวกกันได้สิบสี่นะ สิบสี่ใช้สี่กับห้า ก็มาดูรอบต่อมานะคะเข้าเลขสี่นะคะตัวนี้รอบสี่สิบสามเข้าเลขสี่ อ่า ต้องเทสสูตรก่อนก่อนเล่นประมาณ สามถึงสี่ รอบนะคะถ้าสูตรเดินดีใช้ได้เลย เจ็ดบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะคะ กับแปดปัดขึ้น อ่ะมาดูรอบนี้นะคะรอบนี้ ไม่เข้าเลขไหนเลยนะ รอบนี้ไม่เข้าเลขไหนเลยนะรอบนี้หลุดไปหนึ่งรอบนะคะอ่ะ ก็มาดูรอบต่อไปนะทบเงินตามจำนวนได้เลยนะตามจำนวนที่เราเล่นได้เลยนะ หรือใครมีสูตรเดินเงินดีๆอยู่แล้วก็ใช้สูตรของตัวเองได้เลยนะคะอ่าสามบวกสามเป็น หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเข้าเลขอะไรคะรอบต่อมารอบสี่สิบห้าเข้าเลขเจ็ดนะคะ ส่วนมากนะคะสูตรเราจะไม่หลุดเกินสามรอบนะคะจะไม่หลุดเกินสามรอบเลยนะ เหมือนกับที่แอดมินวางเลขนะคะเขาจะไม่ให้เลขเขาหลุดเกินสามรอบนะคะ อ่ะห้ากับหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ ขออภัยค่ะ ข้าม ข้ามรอบเฉยเลย มาหนึ่งกับเก้าเอ้ยหนึ่งกับแปดนะคะหนึ่งกับแปดบวกกันพูดสองรอบก็ผิดสองรอบอะไรก่อน หวยไทยกินสมองไปแล้วนะคะ หนึ่งกับแปดเป็นเก้ากับศูนย์และก็ใช้ปากกาเขียนผิดด้วยนะอ่ะรอบสุดท้ายถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะ เข้าเลขอะไรคะ เข้าเลขเก้าของเรานะ รอบสี่สิบหกเลขเก้าอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ รอบต่อไปก็นำห้าบวกหนึ่งนะนำห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกกับเจ็ดนะคะนำไปรูดบนล่าง ก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถแอดไลน์มาสอบถามสูตรต่างๆได้เหมือนเดิมนะคะ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ขอย้ำอีกสักรอบนะ กลุ่มฟรีนะคะ เข้าฟรีอยู่ฟรี อยู่ได้ตลอดชีพนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่สมัครสมาชิกนะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ สมัครเสร็จแล้วส่ง user เข้ามาที่ ไลน์ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ นะคะ เอ็น ดับเบิลยู หกสองสี่ เดี๋ยวแอดก็ขึ้นไว้ตรงหน้าจอไว้นะ หรือว่าใครไม่ใครไม่เก่งเรื่อง ไลน์ แอดตรงไหนยังไงนะคะ ก็คลิกตรงใต้คลิปได้เลยนะ ทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดไว้เหมือนกันนะคะ มันจะเขียนว่าลิงก์สมัครและแอดไลน์นะคะ ก็เขียนแยกไว้ให้อยู่นะ คลิกคลิกสมัครและส่ง user มาได้เลย เดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวางเลขยี่กี่ที่มีแอดมินวางทุกชั่วโมงนะคะ และกลุ่มหวยแนวทางหวยต่างๆนะ ไทย ลาว ฮานอยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะสำหรับวันนี้ก็เป็นมีแค่นี้นะ สูตรมีแค่นี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเจ๊หวานซอยเก้าด้วยและกันนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ก็ฝากช่อง วี สอง กันไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเจ๊หวาน วี สอง ก็ไปกดติดตามได้นะ หลังจบคลิปมันจะขึ้นวงกลมสีขาวๆนะคะ ให้ทุกคนได้กดติดตามกัน กันช่องนี้ปิวนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco, vai ser sequência de vapo, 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 vai ser sequência.